สวัสดีครับชาวราศีมังกรยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้เกิดในลัคนาราศีมังกรหรือชาวราศีมังกร สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับ จะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นคิดยังไงสำหรับตัวคุณกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถทัก Line ไอ ดี มาได้ที่ user Boopaya เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ที่เรามาดูกันว่าดวงของคุณนะครับเขาคิดยังไงกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกเนาะไพ่ใบแรกนะครับสี่เหรียญ The High Priestess แล้วก็เป็นไพ่ The Fool Nine of Wands แล้วก็เป็นไพ่ King ถือดาบโอเคครับความรักความสัมพันธ์ค่อนข้างดูมีพลังงานที่อาจจะดูเป็นแบบ toxic นิดนึงนะครับเหมือนกับว่าความรักน่ะมันดูไม่ค่อยชัดเจนมันอาจจะทำให้ความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมีความรู้สึกที่แบบเหนื่อยท้อแล้วก็ทุกข์ใจอยู่บ้างกับความรู้สึกในขณะนี้นะครับแล้วก็เขาน่ะค่อนข้างที่จะดูยึดติดอยู่กับบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะดูเหมือนกับว่าตีกรอบให้กับตัวเองเยอะจนเกินไปเลยอาจจะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอาจจะดูตึงๆเครียดๆในช่วงระยะเวลาหนึ่งแต่มีข่าวดีตรงที่ว่ามันจะค่อยๆมีโอกาสของการปรับและการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นเพราะมันมีไพ่ The Fool เกิดขึ้น ถ้าคุณปล่อยวางความรู้สึกแล้วก็พยายามอารมณ์อร่วยกันนะครับคิงถือดาบเนี่ยต้องอารมณ์อร่วยนิดนึงเนาะเพราะว่าถ้าเกิดเราคิดหรือทำอะไรตามแบบตรงๆเกินไปมันอาจจะทำให้ความสัมพันธ์นั้นน่ะมีแต่ความกดดันแล้วก็มีความรู้สึกที่ไม่โอเคแต่ถ้าเราปล่อยวางให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามสิ่งที่มันควรจะเป็นนะครับหรือค่อยๆให้เขาปรับแล้วก็เคลียร์ความรู้สึกกับสิ่งต่างๆอาจจะทำให้ความสัมพันธ์นั้นมันดู ไปได้ต่อก็ได้เช่นกันนะครับยังไงไพ่ The Fool มาแล้ว The Fool เนี่ยมันหมายถึง Freedom หมายถึงอิสระหมายถึงการคิดการตัดสินใจเนี่ยมันอาจจะต้องผ่านกระบวนการในบางสิ่งบางอย่างมากกว่านี้เพราะถ้าเกิดเราอ่ะไปจมปักอยู่กับความคิดไปยึดติดอยู่กับอะไรบางสิ่งเนี่ยอาจจะทำให้ความสัมพันธ์นั้นไปต่อได้ยากแล้วก็ลำบากเช่นกันนะครับดังนั้นจุดอ่อนของคุณกับเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะต้องมีการปล่อยวางในเรื่องของความคิดปล่อยวางในเรื่องของการยึดติดปล่อยวางในเรื่องของการที่มีมานะทิฏฐินะครับแล้วทุกอย่างจะค่อยๆปรับและเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น โอกาสของความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะดู มีอนาคตที่ดีขึ้นกว่านี้ก็ได้เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันต่อเลยนะครับ ขอไพ่เพิ่มเติมด้วยนะครับว่าความรักความสัมพันธ์เขาคิดยังไงสำหรับชาวราศีมังกรแล้วก็ลัคนามังกรเพิ่มเติมนะครับ ไพ่ The Lover แล้วก็เป็นไพ่ลาอาเด็กถือถ้วยนะครับ The Star สี่ไม้ แล้วก็หนึ่งดาบ อิทธิพลใต้สำรับสี่เหรียญเหมือนกันเลยนะครับ สี่เหรียญมาเหมือนกัน แสดงว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะครับ ค่อนข้างดูที่จะมีพลังงานของการยึดติดบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็ตีกรอบให้กับในเรื่องของความสัมพันธ์จนเกินไป เราอาจจะต้องพยายามเคลียร์คัดนะครับ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มากกว่านี้ มีไพ่ใบนี้คือหนึ่งดาบ หนึ่งดาบเนี่ยเป็นการตัดนะครับ ตัดเพื่อที่เราจะได้เริ่มต้นกับสิ่งดีๆอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้นยังมีโอกาสที่จะเป็นคู่ครองเป็นคนรักที่ดีต่อกันได้จากไพ่ Lover นะครับ ยังมีเหมือนเทวดาเห็นไหมครับ เขาจัดสรรให้คุณ แปลว่าคุณกับเขายังมีพลังงานของความรักความสัมพันธ์ที่ยังคงไปต่อกับในเรื่องของ relation นะครับ ที่ยังคงที่จะไปในทิศทางที่ดีขึ้น มี The Star The Star คือแสงสว่างนำพาชีวิตให้กับตัวคุณนั้นเห็นทางออกที่ดีขึ้น เห็นทางที่จะไปไปถึงในณจุดความสำเร็จเป้าหมายที่คุณอาจจะรอคอยอยู่ก็อาจจะเป็นไปได้ เพราะไพ่ The Star เนี่ยมันหมายถึงไพ่ของความหวังใหม่นะครับ หรือไพ่ของการที่ตัวคุณกับเขาอาจจะดูมีพลังงานของการที่ปลดล็อกปลดปล่อย แล้วก็ไปถึงณจุดเป้าหมายความรักความสัมพันธ์ที่มีความรักที่ดีต่อกันได้เช่นกันนะครับ จริงๆอ่ะเท่าที่ดูแล้วอ่ะไพ่เนี่ยไม่ได้ขึ้นในลักษณะของ Third Party ซะทั้งหมด แต่มันเป็นในลักษณะของความคิดหรือว่า mindset ของคนใดคนหนึ่งที่อาจจะไปยึดติดอยู่กับความไม่ชัดเจนเลยทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมันดูลำบากนะครับ จากเก้าไม้เนี่ยเก้าไม้เนี่ยแปลว่ารักไปเจ็บไป รักไปเหนื่อยไปนะครับ มันเลยทำให้ความรักนั้นมันไม่สามารถที่จะ move on ได้อย่างเต็มที่ แต่ว่าไพ่บอกว่าเขาสามารถที่จะ move on กับความคิดได้แหละ เพราะว่ามีไพ่ The Star คือความหวังใหม่ เขาเจอหนทางที่จะพาเขาไปสู่ความความรู้สึกที่ดีนะครับ หรือว่าอะไรที่มันเป็นความรู้สึกที่เขาอาจจะเคย ดูนะครับ พิเคราะห์พิจารณา ถ้าเราดูแลเอาใจใส่เขานะครับ หรือว่าเราไม่มองข้ามกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ อะไรที่มันเป็นสิ่งเล็กๆ สิ่งที่อาจจะทำให้เกิด ความรู้สึกที่ทำให้เขายิ้มได้ ทำให้เขามีความรู้สึกแบบปลื้มปริ่มได้นะครับ เด็กถือถ้วย จินตนาการความรักความรู้สึกหรือว่าการมองโลกในแง่ดี มันเป็นสิ่งสำคัญ The High Priestess เนี่ยแปลว่าความรักความสัมพันธ์ที่ดูไม่ชัดเจนก็จริงนะ แต่นะครับสังเกตดูว่า The High Priestess คนนี้สามารถที่จะจับกุญแจนะครับ จับไม้คทาที่มีนกฮูกอยู่ หมายถึงสัญลักษณ์ของความหยั่งรู้ แล้วก็หมายถึงการแก้ไขปัญหาด้วย ดังนั้น The The High Priestess ในสำรับเนี้ยมาบอกว่าไม่ว่าความไม่ชัดเจนหรือคลุมเครือแค่ไหนนะครับ หรืออะไรที่ถูกรัดตึงไว้อยู่เนี่ยนะครับ มันจะค่อยๆแก้ได้นะครับ แล้วก็หลุดพ้นได้ การหลุดพ้นครั้งนี้จะมาจากการที่เราจะต้องปล่อยวางความรู้สึกในเรื่องของความเป็น อิสระให้มากที่สุดเราจะได้เหมือนกับมีความรู้สึกในความที่ไม่ต้องกดดันนะครับไม่ต้องตีกรอบเนาะประมาณนั้นแล้วก็อารมณ์อร่วยกันไพ่ใบนี้คือคิงถือดาบคิงถือดาบดาบเนี่ยเราจะต้องพยายามปล่อยวางนะครับหรือว่าอาจจะต้องพยายามพิเคราะห์พิจารณาในการที่แบบใช้เหตุและผลนะครับแล้วก็อารมณ์อร่วยกันนะมันอาจจะทำให้ทุกอย่างดูซอฟต์ลงดูดีขึ้นดูมีการพัฒนาและไปต่อได้นะครับเพราะว่า ใครก็คงไม่ชอบกับการที่จะต้องถูกกดดันเพราะถ้าเกิดเราให้อิสระกับเขาเขาก็ย่อมรู้สึก fulfill เริ่มรู้สึกดีเริ่มรู้สึกเหมือนกับว่าคุณเข้าใจเขาไงมันเป็นการเปิดประตูที่ทำให้เกิดความรู้สึกดีๆนะครับแล้วมันก็จะทำให้เขานะแคร์เราเพราะอะไรเพราะเขามีความรู้สึกว่าคุณก็น่าจะแคร์เขาไงเพราะถ้าเกิดการที่เราไม่ไปกดดันนะครับไม่ไปแบบ ชวนทะเลาะไม่ไปแบบ อะไรแบบจุดประเด็นแบบนี้มันก็จะทำให้ทุกอย่างดูดีขึ้นมีการพัฒนาดีขึ้นเพราะว่าคิงถือดาบอะยังไงก็ต้องการการแบบยอมรับอะมันก็จะทำให้เกิดความรู้สึกที่ประทับใจแล้วก็ดูดีมากขึ้นก็เลยทำให้ความสัมพันธ์อาจจะปรับและเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นก็ได้เช่นกันนะครับดังนั้นไพ่บอกว่าถ้าเราปล่อยวางได้ทุกอย่างจะค่อยๆฟื้นฟูกลับมานะครับแล้วจะแบบเราจะสามารถที่จะเคลียร์นะครับในบางสิ่งบางอย่างที่มันดูเป็น toxic ต่างๆหรือว่าอะไรที่ดูยึดติดอยู่กับความรู้สึกนะครับหรือตีกรอบอยู่กับความรู้สึกเหล่านั้นน่ะจะค่อยๆตัดแล้วก็จบไปนะครับสุดท้ายก็จะเกิดความมั่นคงที่ดีจากไพ่สี่ไม้สี่ไม้เนี่ยนะครับเป็นตัวแทนของความสมหวังนะครับแล้วก็ในเรื่องของความมั่นคงในเรื่องของอารมณ์ passion แล้วก็ในเรื่องของความรักนะครับ มันเหมือนกับเป็นอะไรที่เป็นข่าวดีที่เราจะได้รับนะครับแล้วก็เป็นความมั่นคงที่เขากับเราอาจจะยังมีความรู้สึกดีๆต่อกันความรู้สึกที่ยังยังอยากจะไปต่อกับความสัมพันธ์อะไรประมาณนี้เห็นไหมครับเพราะว่าความรักความสัมพันธ์มันต้องใช้ความพยายามแล้วก็การตัด ตัดในสิ่งที่มันไม่จำเป็นแล้วก็ delete ออกจาก ความรู้สึกให้ได้เราจะได้ไม่ต้องรู้สึกว่าเราเหนื่อยนะครับแล้วก็เราไม่ต้องรู้สึกว่าเราต้องเล็ด รัดตึงอยู่กับความรู้สึกที่มันดูเป็น toxic ต่างๆเราจะได้ก้าวไปสู่ความสำเร็จก้าวไปสู่ความรักความสัมพันธ์ที่ดีมากกว่านี้ก็ได้เช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยไพ่บอกว่าเราจะสามารถฟันฝ่าอุปสรรคแล้วก็เริ่มต้นกับความสัมพันธ์ที่ดีมากกว่านี้นะครับแล้วทำให้เขากับเรายังสามารถที่จะเป็นคู่ครองเป็นคนรักที่ดีต่อกัน lover เกิดขึ้นนะครับดังนั้นดูแลเอาใจใส่กันและกันความรักจะกลับมาหวานชื่นได้อีกครั้งหนึ่งนะครับโดยการเริ่มต้นกับการให้อิสระแล้วก็อย่าคิดมากจนเกินไปอย่าตีกรอบมากเกินไปแล้วทุกอย่างจะโอเคสำหรับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ